I am MAN U. <laughs>
สวัสดีแฟนผีทุกๆคนนะครับ เย่เย่เย่เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมว่าทุกคน <laughs> แฟนผีช่วงนี้ทุกคนน่าจะยิ้มได้กันบ้างนะครับ แต่ถึงกระนั้นครับค่ำคืนนี้แมนยูของเราเจอปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะมา preview นะครับว่าความพร้อมของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ทีมเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับและที่สำคัญ <laughs> โซชาครับเพิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยบรูโน่เป็นกัปตันทีมครับไอ้เจ้าบ้า <laughs> เฮ้ยผมดีใจนะก็แม็กควายอาจจะไม่ได้ลงครับนัดนี้นะครับเลยบรูโน่เนี่ยต้องเป็นกัปตันทีมแทนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเราครับคาดว่าจะส่งอาเล็กเตลเลสครับตัวใหม่ของเราเนี่ยประเดิมตัวจริงไปเลยครับส่วนคาวานี่แล้วก็แม็กควายครับไร้ชื่อในการเดินทางไปเยือนปารีสครับโอ้โหนะครับแล้วก็ปารีสครับที่สำคัญเลยปารีสเนี่ยมีเนย์ม่าร์และก็เอ็มบัปเป้ครับเป็นทีเด็ดก็คือได้ลงตัวจริงแน่นอน2ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองมา preview ก่อนเกมครับว่าความพร้อมของแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับเริ่มที่ทีมแรกเลยปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โทมัสทูเคิลครับเทรนเนอร์ชาวเยอรมันวัย 47 ปีของปารีสเนี่ยครับนำสโมสรเนี่ยรั้งรองจ่าฝูงลีกเอิญฝรั่งเศสเวลานี้ครับโดยเก็บไปแล้ว 15 คะแนนครับผลงานล่าสุดครับเปเชเนี่ยบุกไปชนะนะครับนีมโอลิมปิกครับ4-0 ครับซึ่งทีมชนะ 5 นัดซ้อนในลีกเอิญแล้วนะครับทว่านัดนี้ครับทีมเสียเลอันโด ปาเรเดสครับกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินานะฮะบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาขวานะครับถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 11 เลยนะครับแล้วก็อันเดเอเรราครับมิดฟิลด์สเปนเนี่ยก็ลงมาเล่นแทนนะครับแถมทีมยังไม่มีควรเบอร์นาร์ดครับแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนที่บาดเจ็บเอ็นหัวเข่าซ้ายนะครับแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่มาโก้วาราติครับกองกลางทีมชาติอิตาลีเนี่ยบาดเจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็ทิโรเคเลอร์กองหลังทีมชาติเยอรมันก็บาดเจ็บที่โคนขาหนีบครับในรายของมากินยอสครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติบราซิลกัปตันทีมนะครับพ้นโทษแบน1นัดในลีกเอิญนะครับและเขาก็หายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายแล้วนะครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับ ก็น่าจะได้ลงตัวจริงนี่แหละครับส่วนดิมาเรียครับปีกชาวอาร์เจนไตน์ครับกับเลวินกูซาว่าครับแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสครับต่างพ้นโทษแบนในลีกเอิญกลับมาแล้วครับและเนย์ม่าร์ครับดาวยิงทีมชาติบราซิลก็กลับมาฝึกซ้อมแล้วเหมือนกันครับ ก็น่าจะเต็มสูบนะผมว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็น่าจะเกือบ full team ครับแต่ก็ขาดไปเยอะฮะแต่ศูนย์หน้ารู้สึกน่าจะลงครบนะครับโอเค ทางด้านดานิโลเปเรราครับกองกลางตัวรับทีมชาติโปรตุเกสวัย 29 ปีเนี่ยสมาชิกใหม่ของปารีสครับที่ย้ายมาจาก FC ปอร์โตเนี่ยทีมชั้นนำของโปรตุเกสครับก็น่าลุ้นครับน่าจะได้ลงในนัดนี้เช่นกันครับ เดี๋ยวมาฝั่งของทีมเราบ้างดีกว่าครับแมนยูครับ แมนยูครับกลับมาคืนฟอร์มเก่งอย่างที่ทุกคนรู้นะครับที่ชนะนิวคาสเซิลมา4-1นะครับ ความพร้อมของปีศาจแดงเนี่ยผู้จัดการทีมครับโซชาของเราเนี่ยยังไม่เสี่ยงใช้คาวานี่นะครับเพราะว่าคาวานี่ครับไม่ได้ลงสนามในเกมที่เป็นทางการเลยตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับและเพิ่งพ้นจากการกักตัวป้องกันโควิด -19 แกเพิ่งมาซ้อมกับทีมได้แค่ไม่กี่วันเองครับทำให้ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยตัวความหวังกลายเป็นอองโตนี่มาซิยาวอีกแล้วนะครับโหไม่รู้จะกลับมาฟอร์มดีไหมนะครับเพราะว่านัดที่แล้วที่เจอนิวคาสเซิลแกก็ไม่ได้ลงนะฮะเพราะว่าถูกแบนนะครับ ส่วนในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาครับเป็นหน้าที่ของนี่ควรมาต้าครับโอ้ฟอร์มดีฟอร์มกระฉูดอะที่จะได้ลงเล่นแทนเมสันกรีนวูดโดยประสานงานกับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับที่ยืนหลังกองหน้าครับแล้วก็มาคัตแรฟฟอร์ดอยู่ฝั่งซ้ายครับก็น่าจะแผนเดิมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะฮะ เพียงแต่นัดนี้จะมีบ็อกบาร์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็โซชาครับก็คงจะใช้ดาวิด DKR เฝ้าเสาต่อไปนะครับ โดยมีดีนเฮนเดอร์สันครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกขณะที่อเล็กเตลเลสเนี่ยแบ็กซ้ายตัวใหม่เนี่ยก็จะได้รับโอกาสประเดิมในเกมนี้แทนลุคชอครับที่เพิ่งทำเข้าประตูตัวเองและข่าวล่าสุดครับแม็กควายไม่ได้เดินทางไปกับทีมนะครับเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมนิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับเอริกเบยี่ก็เช่นกันครับทำให้ อักเซลตวนเซเบ้ครับคือตัวเลือกที่น่าจะถูกใช้งานในนัดนี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับแน่นอนครับนำทัพมาโดย 2 กองหน้าซูเปอร์สตาร์นะครับคือเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์ม่าร์นั่นเองนะครับส่วนแมนยูของเราเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับก็แน่นอนผู้รักษาประตูก็คงเป็น DKR ครับแล้วก็ตามมาด้วยวาบิซาก้านะครับที่เพิ่งทำประตูได้ด้วยนะครับวิกเตอร์ลินเดเลฟนะครับ อักเซลตวนเซเบ้ครับอเล็กเตลลิสนะครับแล้วก็มาติสพอป็อกบาควนมาต้าบรูโน่ เฟร์นันเดสมาคัตแรฟฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มาซิยาวนะครับ ตามจริงชุดนี้ของแมนยูเราก็ถือว่าเป็นชุดที่เกือบจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็หวังว่าแมนยูเราจะคงฟอร์มเหมือนนิวคาสเซิลต่อไปนะครับอย่างน้อยคนมาต้าก็ได้ลงตัวจริง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับและหนำซ้ำบรูโน่ของเราก็ยังเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ โอเคค่ำคืนนี้เวลา 2:00 นนะครับเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนว่าผมเนี่ยคงจะรอดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องทำข่าวอัปเดตให้พวกคุณเนี่ยได้ดูกันแบบเรียลไทม์เลยเดี๋ยวผมจะทำแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างค่ำคืนนี้ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะมาแชร์กันว่าคืนนี้แมนยูของเรา <laughs> จะแพ้หรือจะชนะนะครับ <laughs> ถ้าถามผมผมยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ดูจากความมั่นใจของนักเตะแล้วก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันครับคืนนี้เวลา 2:00 นนะครับนะมารอดูด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง I AM MAN U นะฮะผมก็จะทำคลิปเหล่านี้แหละมาให้พวกท่านได้ชมกันนะครับเดี๋ยวหลังจากเกมคืนนี้จบแล้วเนี่ยผมมันรุ่งขึ้นนะครับผมจะทำคลิปสรุปเหตุการณ์แมนยูเลยนะครับว่าเกมคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเอาก็ให้อัปเดตกันตาต่อตาฟันต่อฟันกันไปเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ